สวัสดีครับพบกับผม
สวัสดีครับ
Aero Studio
สตูดิโอ
วันนี้ผมก็จะมาพาเล่น
เล่น
ของเล่นชิ้นใหม่ก็คือ
ป๊อกอี
Pop It นั่นเอง
ปลาหมึก
ที่บ้านเราก็ซื้อมานะฮะตอนนี้2อัน
ซื้อมา
มี
มีรูปอะไรบ้าง
3
ผีเสื้อเลย
เอ่ย
มีรูปปลาหมึก
ผีเสื้อ
ผีเสื้อและแฮมเบอร์เกอร์อีกอันหนึ่ง
แฮมเบอร์เกอร์หายไปไหนไม่รู้แล้วนะครับตอนนี้ก็ชำรุดไปแล้วนะฮะกว่าจะได้เอามาถ่ายคลิปก็พังไปซะก่อนนะฮะ
ใช่ ทำไปสักก่อนหาย
ส่วนวิธีเล่นก็ให้เล่นแบบไหนได้บ้างครับเบื้องต้น
มันต้นก็แค่แบบว่าเอาลูกแก้วไปใส่ในรู
กดเล่นนะครับ
กดเล่น
กดเล่น
หลักๆเลยถ้าเป็นหลักๆเลยก็แค่เอามากดเล่น
ใช่ ใช่ถ้าเกิด ใครอยากไปโดนลูกแก้วที่ไรคือตายนะครับ
แล้วก็วิธีได้อีกวิธีหนึ่งก็แค่เอาลูกแก้วเข้าไปใส่แล้วก็วางไว้ตรงนี้หรือว่าไม่ใส่ลูกแก้วใครกด
มา
เป็นคนสุดท้าย
เกมนี้เดี๋ยวพ่อแอร์จะเอาลูกแก้วนะครับที่พ่อแอร์เตรียมไว้นะ
ยังไงลูกแก้ว
ลูกแก้วเราจะเอาลูกแก้วซ่อนไว้ข้างในนะครับ
มาลำไย
เดี๋ยวให้น้องเจต้าไปเอาแป้งมา ใครที่
แพ้
แพ้จะต้องโดนลงโทษนะครับวันนี้
ขอวันก่อนเลยผม
นี่ฮะเราจะใช้แป้งในการลงโทษนะครับ ใครอยากฝากร้านโฆษณาร้านก็มานะเดี๋ยวพ่อแอร์จะต้องเป็นคนเอาซ่อนกันนะว่า
ไปคันแล้วเลย
ลูกแก้วอยู่ตรงไหนนะครับพ่อแอร์จะไม่บอกนะครับลูกแก้วอยู่ตรงไหน นี่นะฮะตอนนี้พ่อแอร์ได้ทำการซ่อนลูกแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราจะให้กดคนละ1ทีนะครับอย่ามุงกันไม่เอานะครับให้กดคนละ1ทีนะครับ ลองดูกันเลย เจเจเริ่มก่อนเลยครับ
เจ
เจเจกดจะได้กดถ้าใครกดดูลูกแก้วคนนั้นก็แพ้นะครับ
มือดีกว่า เสียวอยู่นะเนี่ย อุ้ยน้องเจ
ยังครับยังไม่โดน เจไดยังไม่โดนครับเจต้าปึ๊บยังครับ เจเจว่ายังไงเอ่ย
เสียวประจัดประหลัดบอก อุ้ย
สุ่มในการกดนะครับ
อุ้ย กดมุมนี้ดีกว่า จะ
กดทีละคนนะครับสลับกันเจต้าเจได
เจ ผม จะ
เจเจเจได
เจ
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 ระวังนะครับใครที่แพ้นะครับใครได้กดโดนลูกแก้วข้างในซ่อนอยู่นะฮะจะต้องโดนลงโทษนะครับ
เสียว
อ้าวได้คู่แพ้แล้วเราเมื่อกี้จะได้กดปุ่มไหนครับปุ่มนี้ทุกคนกดปุ่มอื่นออกให้หมดก่อนกดปุ่มอื่นออกให้หมดก่อนนะครับ และ ผู้โชคร้ายเมื่อสักครู่นี้นะ ก็เป็นน้องเจไดนั่นเองนะฮะเนี่ยกดโดนลูกแก้วที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะมันก็จะกดไม่ลงนะครับถ้าเราเอาลูกแก้วไว้ข้างใต้นะเวลาเรากดมันก็จะกดไม่ลงนั่นเองนะครับ เราได้ผู้แพ้ในวันนี้แล้วนะครับเราจะให้เจต้าเป็นคนลงโทษก่อนนะฮะแบมือมาเลยนะ รักพี่ไหม
รัก
รักไหมเอาเยอะๆหรือเอาน้อยๆ
เยอะ
โอ้ย เยอะๆนะครับ อาจจะได้หลับตา หลับตา หลับตาหนึ่งสองสามโอ้โห
ๆ
เจเจรักพี่ไหมครับ เอาเยอะๆหรือน้อยๆครับ
เอาเยอะๆ
เยอะๆนะครับ
แล้ว
อะไรหนึ่งสองสามโอ้โหตายแล้วอ่ะพอ อ่ะเรามาสัมภาษณ์ผู้แพ้ก่อน เรามาสัมภาษณ์ผู้แพ้ก่อน เป็นยังไงกันบ้าง โอ้โหนึกว่าผีหน้าขาวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ป๊อปอิทสนุกไหมครับ
สนุกมากครับ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนโดนทาแป้ง
สนุก
โอ้โหตอนนี้
ไม่เจ็บไม่ปวด
ไม่เจ็บเลยแต่ว่าตอนนี้แต่เอาหน้าสามคนมาเทียบกันซิใครขาวที่สุด โอ้โห วันนี้ก็ขอลากันไปด้วยคลิปนี้แล้วกันนะครับ
บ๊ายบาย
กด
ฝากกดไลค์
ก่อนเอ้ยขอคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ครับ